สวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มมนาสิพามาก้านแมงจีนูนนะครับเด้อ มาเบิ่งน้ำกันครับผมแมงจีนูน นี่เป็นแมงจีนูนแดงนะครับ พี่น้องเด้อ ทางอื่นอาจสิบ่ฮู้จักครับ มาหาในต้นน้ำแท่งนี่แหละครับนี่ ต้นน้ำแท่งทางอื่นก็ถึงสิฮู้นะครับ ต้นน้ำแท่งเนาะ นะครับพี่น้อง
นั่นๆๆเธอตัวหนึ่งนะ
นี่ครับพี่น้อง นี่เลยครับเด้อนี่แมงจีนูนแดงอันนี้ครับนี่ นะครับ นี่พี่น้องครับ พอได้เก็บอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ
เหนียวใส่ไว้ก็ดี <laughs> นึกว่ามันสิบ่มีย่างลงมาเบิ่ง
เต็มขวดนี่ก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มครับใส่แกงใส่หน่อไม้
ฮันนะเธอตัวหนึ่ง นี่นะคะพี่น้อง เป็นมันอยู่จังซี่เนาะค่ะ
มันจับอย่างนี้นะครับพี่น้องเด้อ นะครับ เอาในต้นน้ำแท่งนะครับ พี่น้องทางอื่นก็คือฮงซีฮูจังเนาะครับต้นน้ำแท่งอันนี้ ครับอีกต้นหนึ่งมาอยู่นะครับมันอยู่ในต้นข้าวหลามนะครับ พี่น้องเด้อ ต้นข้าวหลาม
เบิดละ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไปเบิ่งต้นใหม่
เดี๋ยวน้องครับไปตรงต้นไม้ครับ
ต้นนี้มีปะ
นี่ครับพี่น้องนี่ครับเห็นแล้วครับนี่ นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้อง มันออกแต่ยามนี้นะครับ พี่น้องเด้อแมงจีนูนนี่
บางคนเพิ่นก็ไปขุดเอา
ได้ไปขุดเอานะครับ อันนี้มาก้านเอาครับ
หน้าเธอตัวหนึ่ง
ไป
แล้วไฟเขานะ
อ๋อ นะครับ เอ้า
ไปใส่แล้วได้ดักไฟลงดิน นะเธอตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ ตัวหนึ่ง นี่นะคะ มันอยู่จังซี่นะคะ <coughs> จับเอาไหม กึบ นี่หยัง อยู่สูงพู้นนะเฮ้ยตัวหนึ่ง
ฮะ
พี่ตัวหนึ่งนะ สูง
โอ้
อยู่สูงขนาด
กดไฟลงไฟกดไฟลงดินเด้อ
โอ้ยมันจับมันหัว ปึ๊บ ตกใส่ละ ตกลงนี่ เอ้า ตกแล้วเธอ ตกใส่บน
กดไฟลงดินกดไฟลงดินที่สั่นเลยพี่น้องครับ
ถ้าสั่น ถ้าเอาไฟลงขี้ดินแล้วมันสิบินมาตอมไฟแม่นบ่
นี่ แมน
นี่นะคะ อ่ะมันหมุนมือ ก็มาอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ
ครับพี่น้อง ต้นใหม่นะครับเด้อ นี่ครับ โอ้เหยียบน้ำแล้วครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> ข้าเบิ่งแต่แมงอัน
ครับเบิ่งไปเมี่ยงครับ
ที่โน่น
เหยียบน้ำแท่งพี่น้องเอ้ยทะลุเกือบเลย
นี่นะคะต้น
ยักษ์โต๊ะใส่ครับพี่น้องเมื่อกี้นี้
นี่นะ เห็นบ่ตามันนี่ในไฟนี่
มันซูนแห้งไปเลยครับพี่น้องมันซูนเพิ่มมันตกปั๊บเลยครับนี่
นี่ตัวหนึ่ง บ่ได้เอาอุปกรณ์มา อุปกรณ์การจับ
มาส่องเบิ่งพี่น้องครับว่ามันที่มีบ่มีครับ
นี่นะคะตัวหนึ่ง อ๋อ มันตัวน้อย <laughs>
มันตกฤดูเลยนะครับชีวิตบ้านหนุ่มบ้านนา หากินของป่าของอันนี้นะครับ
โอ้ เธอมันอยู่สูง
ไหน
เธอมันบินแล้ว
บอกไปโรงเรียน
มันจับแล้วมั้ง อันนั้น ได้ปะ
นี่
เธอน่ะตัวหนึ่งนะ
ไห
อยู่เทิงๆพุ่น ในไฟ เขย่าดิล่ะ
ก่อไฟลงดินนะครับพี่น้องครับที่เขย่าแล้วครับ
บินหนีเบิดเลย
บ่ลงจักตัวพี่น้องเอ้ย
ไปใส่เบิดอะมันบินอยู่บางยานี่ มันยังบ่ลง
เอาไหมครับพี่น้อง เห็นจักตัวครับ
มันบ่ลงน่ะ ยังอยู่เทิงคือเก่าเลย นี่แหมง่าต่ำๆในไฟเขานี่แหมจองเอาแม่น่ะ เห็นตามันอยู่นะ นั้นในไฟเขานี่ ในใบไม้มันอยู่หลังใบไม้นะ
โอ้เหยียบหนามเสียวเลยครับพี่น้องเลยไม่อยากเข้าใกล้เลย เอ้าตกแล้วครับ อ๋อเห็นแล้วครับบ้าน มาเบิ่งซื่อๆครับพี่น้องว่าไม่ได้แต่งตัวมาครับไม่ได้ใส่เกลือบูดเกลืออย่างมา เอ้าไม่แล้วครับ
อยู่ไสล่ะได้ยินแต่เสียง
นี่ครับต้นนี้โอ้ต้นนี้มีเลยครับนี่ ต้นใหญ่ครับ
เยอะ
เราต้องค่อยๆเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อตอนแรก
ระวังเหยียบน้ำอีกเด้อล่ะ
ระวังเหยียบหนามแท่งนี่แหละครับระวังที่สุดแล้วครับนี่ มันเป็นหนามใหญ่ครับพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยทะลุเกือบเลยใครแต่มันเข้าน้อยเดียวครับ เข้าน้อยเดียวกับขาอ่อนพอได้ครับตัวนั้นก็เลย
มันคืออยู่สูงได้เคยไปเอาอันนั้นมาเอามันเป็นหยังไปเมื่อเอาตองมาใส่เอามันเป็นหยัง
นี่ละ พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องนี่ ยามนี้มันออกมาครับมาก้านทั้งน้อยเจ้า ผู้นั้นเขาเจ้าก็ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ไปขุดเอาครับนี่ อันนี้ผมคือมาก้านเอาเลยครับพี่น้อง หนุ่มบ้านนามาก้านเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ก็เปิดให้มันหุ่งก่อนหั่นเนี่ยไฟก็ดี
ไฟเบิดครับ ไฟเสีย
เอามาเอานำเขา เธอมันบินแล้ว นี่มันบินมาจับอยู่นี่
นี่พี่น้องครับ ได้แล้วครับ โอ้ มันตื่นครับพี่น้อง
ขิวแม่งหยังวะ ได้ปะ
ได้นะครับพี่น้อง แล้วผลงานใกล้สิเตรียมโคนแล้วครับ เอาเตรียมโคนนี้ครับ พอกินแล้วครับนี่ เอาไปป่นก็ได้ครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ส้มครับผม แล้วก็คั่วกินก็ได้ครับ แซ่บๆ ของป่าพี่น้องเอ้ย หนุ่มบ้านนาหากินนี่ก็เลย หากินไปครับ เลาะไปกินไปครับผม เลยชีวิตบ้านๆ พี่น้อง สะสมว่าชีวิตหนุ่มบ้านนาแล้วครับนี่ เดี๋ยวหาอ้อมต้นมันก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวที่สั้นบ้านนี้ครับ
นั่นเลย
อ้อมอยู่ครับ
เธอสองตัว
เอ๊ะ
นั่นนะ
โอ้ มันกำลังอันนั้นกันนี่พี่น้องเอ้ย
เห็นปะ
ได้ยินแต่เสียงพี่น้องเอ้ย จักมันบินทางไหน บินกลับไปกลับมาอยู่ครับ เอาครับ วันนี้ก็หนุ่มบ้านนากับเบิดมองการแล้วครับ ผมว่าหาอยู่รอบบ้านครับผม งั้นก็ขอจบแค่นี้นะครับเด้อ ขอฝากช่องหนุ่มบ้านนาด้วยครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยเด้อครับ ติดตามนำกันไปเรื่อยๆ เด้อครับ ชีวิตหนุ่มบ้านนาครับผม มื้อนี้ครับ ผลงานครับผม ก้านแมงจีนูนครับผม หาไปเอ็ดกินเช้ามื้อครับ คั่ว ไปครับพี่น้อง ขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ